สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยพรขบูล นางสาวสุริวิภาขายทอง และนายคุณานนท์เหรียญวงศกร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสำคัญที่อาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด นั่นคือ ไมโครพลาสติกในอาหาร ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าไมโครพลาสติกคืออะไร จริงๆ แล้วมันคือพลาสติกที่เล็กจิ๋วแบบที่เราแทบมองไม่เห็น เจ้าไมโครพลาสติกพวกนี้มาจากสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีเช่น ขวดน้ำพลาสติก ถุงพลาสติก หรือแม้แต่จากการซักผ้าของเรา เมื่อพลาสติกลงไปในทะเล สัตว์ทะเลเช่น ปลาและหอย ก็เผลอกินเข้าไป สิ่งเหล่านี้จึงสะสมอยู่ในตัวพวกมัน แล้วเมื่อเรากินอาหารทะเล ก็มีโอกาสสูง ที่ไมโครพลาสติกพวกนี้จะอยู่ในจานอาหารของเราเช่นกัน ไม่ได้มีแค่อาหารทะเลนะคะ พืชผักผลไม้ที่เรากิน ก็อาจปนเปื้อนไมโครพลาสติกจากดินได้ เราคงคิดว่ามันแค่เศษเล็กๆ จะเป็นอะไรไปได้ แต่จริงๆ แล้ว มันสามารถสะสมในร่างกายเราได้ด้วยเช่นกัน การสะสมไมโครพลาสติกในร่างกาย อาจทำให้เกิดปัญหาในระบบย่อยอาหาร เช่น การระคายเคืองหรือการอักเสบ นอกจากจะระคายเคืองแล้ว ไมโครพลาสติกบางชนิดยังปลดปล่อยสารเคมี เช่น บี พี เอ ซึ่งอาจไปรบกวนฮอร์โมนในร่างกาย และที่น่ากลัวคือ สารเคมีบางชนิดในไมโครพลาสติก อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นหนึ่งในโรคยอดฮิตของคนไทย เด็กและคนสูงวัยอาจมีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไป เพราะระบบภูมิคุ้มกันและการกำจัดสารพิษในร่างกายยังไม่สมบูรณ์ อาหารที่มีโอกาสปนเปื้อนมาก เช่น อาหารทะเล ผัก ผลไม้ และแม้แต่น้ำดื่ม เราสามารถลดความเสี่ยงจากไมโครพลาสติกได้ง่ายๆ เช่น การหลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ การแยกขยะ และการรีไซเคิลพลาสติกอย่างถูกต้อง ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาไมโครพลาสติกได้ นักวิจัยยังคงศึกษาถึงผลกระทบของไมโครพลาสติกในอาหารและสิ่งแวดล้อม เพื่อหาวิธีแก้ปัญหา อีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจคือ การพัฒนาวัสดุทดแทนพลาสติก ที่ย่อยสลายได้ง่าย และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม หลายบริษัทได้เริ่มลดการใช้พลาสติกในบรรจุภัณฑ์และกระบวนการผลิต เพื่อลดปริมาณไมโครพลาสติก เราทุกคนก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหานี้ได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเราให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้สร้างสรรค์ผลงานต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ